อันนี้ละจ้าสวัสดีทุกทุกคน อันมื้อนี้แม่ผึ้งก็สิเกงเห็ดเนาะจ้ะเกงเห็ดสามอย่าง ใส่อันผักอีตูหรือว่าอันใบแมงลักเนาะจ้ะ อันตอนนี้ อันแม่ผึ้งก็เอาน้ำใส่อัน กระทะแล้วก็เปิด เปิดไฟแล้ว อันมื้อนี้ใช้กระทะไฟฟ้าเพราะว่าแก๊สเปิดจ้ะ อันอยู่กรุงเทพฝนตกมา หลายมื้อแล้วอะ ตกทุกมื้อเลย มื้อนี้อันแม่ผึ้งสิเกงเห็ดแซ่บๆ แม่ผึ้งสิเอาบักพริกใส่เลย บักพริกดิบตำหยาบๆจ้ะ ใส่เข้าไป อันโทรศัพท์ก็อาจสิสั่นๆหรือ อีหยังจักหน่อยเนาะเพราะว่า แม่ผึ้งใส่อีกมือหนึ่งจับโทรศัพท์ หิวแห้งถาแก๊สบ่ไหวแล้วจ้ะ สั่งแก๊สไปทีหนึ่งกว่าสิมาส่ง น้ำหลักโคกจักหน่อย แม่ผึ้งสิใส่อันน้ำปลาแดกลงไปเลยจ้ะ ประมาณครึ่งอันช้อนเนาะครึ่งทัพพีอะนะ อุ้ย หิวข้าว เบาพิษเบาถือ โอ้ย ผงชูรสได้ไปหน่อยหนึ่ง <laughs>
แม่ค่ะเป็นไงคะ เอ้าคุณแม่เอาตัว
แม่ถ่ายวิดีโออยู่ลูก
แอล จี ดี มาขึ้นได้ไปไง
เออแม่มาลองนี่ลูก
นี่ค่ะทุกคนนั่งด้วยนะคะ
โอ้ยหอมหิวข้าวเอาสิลูกนั่งตรงไหนล่ะ
นี่ค่ะ
ที่มันแคบลูกในครัวมันที่มันแคบขอใส่น้ำปลาร้าอีกนิดนึง
เดี๋ยว นะคะ
ก็ไม่นิดเนาะ ก็เท่ากับน้ำปลาร้า หนึ่งทัพพีแล้วก็อีกครึ่งหนึ่ง
นี่คุณแม่ทำอะไรอะตรงนี้
อันนี้ไม่เกงเห็ดค่ะ เดี๋ยวแม่ผึ้งเอาใบแมงลักลงไปเลยเนาะ
นะคะขอคนหน่อย
จ๋ามาไงลูก
ขอหนูหน่อยค่ะ
ค่ะ
ไม่ขยับไปหน่อยดีค่ะคุณแม่
ปิดฝาไว้เลย
ขยับไป
อืม นี่แม่นะใส่น้ำนิดเดียวนะเนี่ย น้ำเห็ดมันออกมาเยอะเลย
แม่ นะ
กลิ่นมันก็อย่างนี้แหละลูกใส่ใบแมงลักลูกสาวบอกเหม็นมาฉัน <laughs> ของชอบแม่เลยเอาพวกบอกเหม็น
แม่อะไรนะ
กลิ่นมันก็เป็นแบบนี้แหละลูกใบแมงลัก
แม่แม่หนูไปไกลๆ
อื้อหือ เบิ่งเอาเถอะพี่น้องเลย เเกงเห็ดข่อย กินนำกันเด้อจ้า กินนำกันเด้ออัน พี่น้อง เมืองนอก เมืองไทยเมืองนอกเมืองลาว <laughs> เกงเห็ดนำแม่ผึ้งเด้อ อันเอื้อยแหลมากินเกงเห็ดเด้อเอื้อยแหล สาวลาวในฟินแลนด์ <laughs> อันคุณแม่ทองมา พี่มาดี กินเกงเห็ดเด้อจ้า พี่แก้วพัทยา <laughs> กินเกงเห็ดน้ำนองเด้อจ้า แล้วกับเพื่อนๆที่บ่ได้เอ่ยชื่อ <laughs> ว้าว สุกแล้วพี่น้องเอ้ยสุกแล้วแซ่บแซ่บ แซ่บคักแซ่บคัก สุกแล้วจ้า